ทำไรอยู่อะนุช
อ๋อ ฉันกำลังดูซิว่าเกมซากุระมันอัปเดตจริงๆหรอ เห็นเพื่อนส่งข้อความมาบอกว่าอัปเดตอะ
อีกแล้วเหรอ
อืม อัปเดต อัปเดต แต่ว่าตอนนี้ฉันต้องติดตั้งก่อนนะ
ไฮ
อยู่ไหนแล้วเนี่ย อืม นี่ไงเจอแล้ว โอ้โห อัปเดตจริงๆด้วยอะปุ๊กปิ๊ก เอาไงดีอะ
เรา เรามองไม่เห็นหรอกนุชเราอยู่ข้างล่างอ่ะ
อยู่ข้างล่างเหรอ งั้นเดี๋ยวฉันขออัปเดตก่อนก็แล้วกัน แล้วฉันจะทำให้ดู นี่ไง เฮ้ย เออ ดูดิ เปลี่ยนเสื้อผ้าได้อะ แล้วเพื่อนบอกนะที่สำคัญอะ ผมของเราอะ เปลี่ยนได้ แถมเปลี่ยนสีได้อีกต่างหาก
จริงเง
จริง
มีเปลี่ยนแมวมั่งไหมอ่ะ
เออ ใช่ น่าเปลี่ยนเหมือนกันนะ นี่ไง นี่ไง เฮ้ย โอ้ สุดยอด เดี๋ยวนะ เออ เปลี่ยนสีผมได้จริงๆด้วย ไม่ได้การแล้วปุ๊กปิ๊ก
ยังไงอ่ะ
ฉันต้องเปลี่ยนบ้าง
เอ้า
ดูดิ มันเปลี่ยนได้หลายสีเลยอะ โอ้โห มันสุดยอดมากเลยนะปุ๊กปิ๊ก
เราจะเปลี่ยนทำไมอ่ะ
เอ้า ไม่ลองเปลี่ยนแล้วจะรู้หรอว่าสวยขนาดไหน
เราจะเอาสีอะไรอ่ะนุช
ก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวฉันขอไปที่ตู้เสื้อผ้าก่อนกันแล้วกัน มาเร็วมาเร็วปุ๊กปิ๊ก เอาล่ะ เดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนให้นายดูแล้วนะ อย่าตกตะลึงพรึงเพริดจนแบบร้องเหมียวล่ะ <laughs> เอาแล้ว เอาแล้ว นี่ไง เดี๋ยวขอดูทรงผมใหม่ก่อน อยู่ไหนล่ะเนี่ย นี่ไงปุ๊กปิ๊ก
อ่านุชเราหิวข้าวอ่ะ
อุ้ยสุดยอดมากเลย เรื่องข้าวเอาไว้ก่อน เดี๋ยวฉันขอเปลี่ยนสีผมก่อน เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นสีอะไรดีนะ เฮ้ย สีม่วง
อืม
สวย
อืม
เอาสีอะไรอีกดี ฟ้า อุ้ยอย่างแจ่มเลยอะเฮ้ย ชมพูแบบนี้ก็สวยเหมือนกันนะ อุ้ยถ้าพี่เอกเห็นแบบนี้แล้วก็จะต้องตกใจแน่นอนเลยอะ
คงอย่างนั้นแหละนุช
สีน้ำเงินก็สวยนะเนี่ย เอาอย่างนี้ดีกว่า ฉันอะนะชอบสีม่วงด้วย สีแดงด้วย สีชมพูด้วย ชอบหลายสีเลย แต่ตอนนี้ขอเปลี่ยนเป็นสีม่วงก่อนก็แล้วกัน
เอา
เรียบร้อยแล้ว ปุ๊กปิ๊กมาแล้ว
เฮ้ยเรารอเราด้วยเราช้า
มาเร็ว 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 ไปไหนแล้วอะ
เนี่ยกำลังเดินมานี่ไง
อุ้มก่อนก็แล้วกัน ช้าจริงๆเลยช้าทุกเรื่อง แต่เวลาเรื่องหนีเนี่ยนะไปก่อนเลย มาเร็ว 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 อยู่บ้านหรือเปล่าไม่รู้อ่ะพี่เอกอ่ะ
ก็อยู่ทุกวันนะจะให้เขาไปไหนอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาติด อุตส่าห์จะใช้มุมนี้ วิ่งสักหน่อย พี่เอก พี่เอก
ฮะว่าไง
อยู่บ้านเหรอ
อยู
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับโบ้ก่อน
่
โบ้ฉันสวยไหม
บู
นี่โบ้ชมว่าเราสวย เดี๋ยวนะ พี่เอกดูนี่สิ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
สวยเปล่า
เออไปทำอะไรมาเนี่ย
ไปทำผมมา
อือหือ
เฮ้ย เดี๋ยวนะพี่เอกยิ้มได้ด้วยเหรอ
สีองุ่นมาเลย
พี่เอกยิ้มได้ด้วยเหรอ
เออก็ยิ้ม
ยิ้มเป็นแล้วเหรอ
ก็ยิ้มเป็นนะดิ
<laughs> สวยไหม สีสวยไหม
ก็สวยดีนะ
สวยมากเลย อยากจะบอกว่าเดี๋ยวเปลี่ยนสีให้ดูใหม่ นี่นี่เอาสีอะไรดีอะ สีเขียวไหม
อืม
สวยเปล่า
ก็ดีนะสีเงาสว่างไสว
เออมันสามารถเปลี่ยนได้หลายสีมากเลยนะแบบอัปเดตครั้งนี้แบบสุดยอดมากเลย
เออแล้วเมื่อไหร่เขาจะทำสีลุ้งนะ
เออใช่อยากได้สีลุ้งเหมือนกันน่ะ
<laughs> หรอ
อืมดูดิดูดิสีชมพูก็สวย
อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองสีนี้ดูสีน้ำเงินเป็นไง
ืม ก็เข้มดีนะ
เดี๋ยวลองสีนี้ดูสีขาวดีไหมสีขาว เนี่ยเนี่ยสีขาวโอ้โห อย่างเจ๋งเลยอะ
อืม
เออสีเขียวก็สวยเป็นแมลงวันไปเลยดูดิ
อืม
พี่เอก
ว่าไง
อยากอวดเพื่อน
ไปอวดที่ไหนอะ
ไปเดินอวดในเมืองกันดีกว่า
ขนาดนั้นเลย
<laughs> หิวด้วยอ่ะเมื่อกี้ปุ๊กปิ๊กบอกหิวข้าว
เออใช่เราหิวข้าวนะเงี้ยว
งั้นพวกเราไปหาอะไรกินในเมืองกันดีกว่าไหม
บู
เออไปกันเลย
เออไปแต่เช้าเลยเหรอ
เอาหน้าเอาหน้ามาเถอะ
เอ้าแล้วไปที่ไหนล่ะ
เอาหน้าตามมาเถอะหน้าอย่าพูดมากเลี้ยงด้วย
ฮะอะไรเนี่ย